นี้
ช่วงนี้ไม่ค่อยหวานเหรอคะ
ฮะ
ฮะ
เอาก็มันแหมนี่มันจะได้ตื่นไงนี่
อืม
อันนี้เขาเรียกอะไรนะฮะนี่เรียกอะไรคุณรัชนีรู้ไหม
เรียกอะไรครับทองหยอด
แม่ขนุน
ท้องหยอด
แม่ขนุ
ค่ะ
โอ้โห
นความรู้ดีมากเลย
คุณไม่รู้จักเลยนี่เป็นสาวไทยไม่รู้จักเม็ดขนุนตาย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 
มันสับสน เอาในเนี้ยสับสนหมดเลยนะ
ครับ สวัสดีครับพี่วันครับ
พี่วานนะคะแล้วก็พี่เพนค่ะ
พี่เพนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาเป็นเขียวใบเตยเลยนะคะเป็นคนทำขนมก็เขียวเขียว
นี่
ยืนกันไหม
ยืนดีกว่าค่ะ
เดี๋ยว มาดูก่อนฮะอันนี้เม็ดขนุนเดี๋ยวขอชิมก่อน
เดี๋ยวแนะนำพี่วันกับพี่เพนก่อนเป็นเจ้าของร้านขนมชื่อว่า
ร้านขนมหวานชาววังค่ะ
ร้าน อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ตลาดไทยค่ะ
ตลาดไทยแปลว่าทำขายส่ง
ค่ะ ค่ะ ด้วยค่ะ
โอ้ ด้วยแล้วก็ปลีกด้วยนะคะ
ค่ะ
อร่อยไหมคะ
อร่อยติดปากติดคอติดใจพูด
นี่
ติดคอ
ไม่ได้
ต้องทานเพิ่มฮะ
ฮะ ต้องทานเพิ่มอีกเหรอ
มันจะได้ไม่ติดฮะ
จะได้หุ่นสวยเหมือนพี่วันใช่ไหมล่ะ
ผมอ้วนแต่ว่าก็พอสมควร
อือ สวย
มีพลังนะ
มีพลัง
ค่ะ
เอางี้มีอะไรบ้างฮะพี่วันจารนัยหน่อย
ฮะ
เอาจากทางด้านโน้นทางด้านโน้น
ข้าวเหนียวมะม่วงนะครับแล้วก็อันนี้สังขยา
สังขยา
ฮะ
อันนี้ก็ทำขาย
อันนี้ก็ทำ
นี่มะม่วงนี่มะม่วงอะไรครับ
ฮะมะม่วงน้ำดอกไม้ฮะ
น้ำดอกไม้
ครับ
ทำไมมัน ปกติข้าวเหนียวมะม่วงนี่ทำไมเขาไม่มีมะม่วงเขียวเสวยมะม่วงนู่นนี่นั่นทำไมต้องใช้น้ำดอกไม้
เขาใช้จริงๆเขาใช้น้ำดอกไม้กับกล้องสองอย่างมันจะอร่อยมากฮะ
เหรอฮะ
มาก
สองอย่างนี้
ฮะ
เท่านั้นถึงจะอร่อย
ฮะ
ค่ะ
โอ้ครับแล้วนี่ฮะ
อันนี้ทองหยอดครับ
ทองหยอด
ฮะ
ไม่ใช่พี่วันหยอดเหรอ
อันนี้คุณเพนหยอดฮะ
ครับ อ๋อคุณเพนหยอด
ฮะ
ออกมาเป็นทองหยอด
ฮะเอามาเลย
ค่ะ
แล้วก็เม็ดขนุนนี่ฝอยทอง
ครับและอันนี้ทองหยิบครับ
นะครับ ทองหยิบด้วยนะฮะ
ค่ะ
สีสวยๆเนาะ
ฮะ
ครับทางด้านนี้
สีธรรมชาติฮะ
ครับ
อันนี้ก็ขนมชั้นใบเตย
ใบเตยแล้วนี่ฮะ
อันนี้ขนมชั้นสีชมพูทำจากน้ำหวานเฮโดบอย
โอ้โหแล้วนี่ครับ
น้ำมันฮะมันขนมมันคุกมันสำปะหลัง
เขาเรียกมันคลุก
ฮะมันสำปะหลัง
อันนี้
ขนมต้มฮะ
ขนมต้ม
ฮะ
ครับแล้วทางด้านล่างดูนะฮะ
เห็นสังขยาฟักทองไหมคะ
เหนียวแก้วหม้อแกงข้าวเหนียวตัด
ครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนั้นข้างล่างก็เหมือนนี้แล้วก็มีวุ้นใบเตยด้วยครับ
ครับ
มีสลิมทับทิมกรอบ
โอ้ทำเยอะจัง
สลิมทับทิมกรอบนี่คือร้านพี่ทำเยอะขนาดนี้เลยเหรอในแต่ละวันเนี่ย
ค่ะ
ใช่ฮะ
เดี๋ยวทำกี่อย่างพี่เคยนับไหมเคย
โอ้โห
ประมาณ 16อย่างฮะ
วันหนึ่ง 16
16อย่าง
โอ้
คณะไปล่วงหน้าแล้ว
โอ้16อย่างต้องทำแต่กี่โมงอ่ะเริ่มทำเลยจริงๆแล้วกี่โมง
แล้วยังไงฮะ
ก็ตื่นตั้งแต่6 โมงเย็นนะคะ6 โมงเย็นค่ะ
6 โมงไหนตื่น พี่6 โมงเย็นเขายังไม่นอนกันเลย
6 โมงเย็นค่ะ แล้วก็นอนกลางวันค่ะ
พี่เพนตื่น6 โมงเย็น
ใช่ค่ะ
แล้วก็ทำไปจนถึง
ก็ประมาณตี 3ก็จัดส่งตามร้านต่างๆ
ทำขนมจนถึงตี 3
ค่ะ
ทำไมคนทำขนมเนี่ยจึงต้องมาทำ กลางคืนแล้วนอนกลางวัน
เพราะว่ามันจะได้มีอายุอยู่นานเงี้ยเหมือนว่า
อืม
โอ้
เราทำเสร็จปุ๊บใช่ไหมเราไป
ยืดอายุ
ส่งขายเลย
จัดส่งตอนเช้า
อ๋อ
ลูกค้าก็ได้ทานเลยสดใหม่
อ๋อ มันทันตลาดเช้าพอดีไงพี่กัมพูเวลาไปตลาดเช้าจะมีขนมหวานรออยู่
โอ้
จะได้ใส่บาตรอะไรเงี้ยถ้าเราทำไว้
แล้ว อ๋อ
ของอีกวันหนึ่งเราไปขายอีกวันมัน
ไม่อร่อย
ไม่อร่อย
โอ้ก็เลยนอนสวนทางกับชาวบ้านเขา
กะทิมันก็ไม่หวานหอม เอาฮะ
นี่คืออาชีพคนทำขนมเป็นแบบนี้
อย่างนี้
ค่ะ
ยิ่งแล้วใหญ่แล้วคั้นเสร็จปุ๊บ
ทำไม
มูล
ต้องมูลปั๊บเลย
เหรอข้าวเหนียวเนี่ยนะ
คั้น
นะครับ
โอ
ใคร้เป็นคนทำแล้วหลักๆพี่เพน
ครับ
ค่ะ
เป็นเจ้าของสูตรเอง
ค่ะ
ไปเรียนรู้มาจากไหนพี่ขนมไทยเยอะแยะ
โอ้ อันนี้เหมือนกับแบบก็พอจะรู้บ้างแบบว่าญาตินะคะ
อ๋อ
อืม
ญาติทางข้างคุณวันนะคะ
ญาติถ่ายทอดมาให้
จำมา
เขาเคยอยู่ในวังมาอะไรอย่าง
เดี๋ยวเมื่อ
ครับ
เงี้ยค่ะ
กี้พี่เพนพูดนิดนึงว่ามีไฮไลท์ก็คืออะไรนะคะ
ฟักทองค่ะ
ฟักทองอะไรคะพี่
สังขยาฟักทอง
นี่ทำเป็นลูกใหญ่ๆอย่างนี้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ลูกจะกล้ากินไหมล่ะเนี่ย
อร่อยนะเนี่ย
คือที่ร้านนี่
อุ้ยเดี๋ยวลองทานดูอร่อยจริงๆ
เนาะ
ที่ร้านนี่ขายปลีกหรือขายส่งครับ
ทำ
ทั้งคู่
ก็ทั้งปีกทั้งส่งนะคะ
ส่งยังไงดีกว่าเผื่อคุณผู้ชมแบบว่าเห็นแล้วน่า
เหรอฮะ
ส่ง
ทาน
ค่ะ
อย่างถาดขนมพวกนี้ค่ะที่เป็น
ฮะถาดละ 400ครับ
อ๋อ
ถาดละ 400 ค่ะ
อันนี้ราคาอะไรส่งหรือปลีก
ส่งครับ
ส่งนะฮะ
แล้วมันมีกี่ชิ้นนะคะพี่บัน
40 ชิ้นครับขายได้ 600 บาทครับ
สี่ เหรอ
ครับผม
ก็ไปขาย 12 บาทใช่ไหมคะ
อืม
เขาแล้วแต่เขาจะขาย15ปกติหน้าร้านขาย15
15ค่ะ
บาทกล่องชิ้น
อืม
15แล้วค่ะ
ละ
ต้นทุนเนี่ย10 บาท
ต้นทุนก็ตก10 กว่าบาทนิดนึง
อืม
นิดๆนะคะ
ก็ถาดหนึ่งก็จะได้กำไร200 บาทครับ
โอ้
อืม
ต่อหนึ่งถาด
ทุกชนิดเลยไหมคะ
ครับ
ครับโดยที่ว่าเขาไปถึงก็ได้กำไรเลยเพราะว่ามา
เอาไปวางขายเลย
ไม่ต้อง
ไม่ต้องมันตื่น
6 โมง
ทำอะไร
กลางคืน
เย็น
ไม่ต้องไปจ้างลูกน้องมาทำงานอะไรเรียบร้อย
เอาไปขายเฉยๆ
ครับผม
หาที่ขายให้ได้
นะครับ
ค่ะแล้วจัดส่ง
ถ้าในห้างมันก็จะอีกราคานะอันนี้คือราคาตลาดนะ15 บาทตอนนี้
ครับ
พี
โอ้
เขา
่วันจัดส่งให้ยังไงคะ
ไม่ธรรมดานะ
ฮะ
เวลาส่งให้เนี่ยเขามารับเองหรือว่ามีสายส่ง
ส่วนใหญ่เขาจะมารับเองฮะ
ต้องรับเยอะขนาดไหนถึงจะได้ราคาส่งคะ
ครับ
ต้องถ้าซื้อเราต้องทำ
กี่ถาดขึ้นไปพี่
10 ถาดขึ้นไปครับ
10 ถาดขึ้นไปโอ้ลงทุนเท่าไหร่เนี่ย10
ค่ะ
ถาดถาดละ
400
400 บาท10
4,000
4,000
ถาด
ค่ะ
4,000 บาทครับ
4,000 บาทถ้าขายไม่หมดทำไง
ค่ะ
ฮะเราก็เลือกไอ้ที่มันไม่เสียใช่ไหม
หมดค่ะขายดี
เหรอ
เพราะว่ามันมีตั้ง16ชนิดเนี่ย
ครับ
เราก็เลือกไม่เสียแล้วก็
ควรจะไปขายแถวไหนฮะพี่วันขายการขายขนมอย่างเงี้ยถึงจะขายดี
ที่มีพระไป
ที่มีตลาดตอนเช้าหนึ่งแล้วก็ตามห้างเนี้ยตามห้างสรรพสินค้าเงี้ย
ค่ะ
ครับ
ตามห้างนี่ถ้าจัดอย่างนี้ลงที่ห้างนะโอ้โหรุมนะมันสวย
สวย จัดสวยมากเลยเนาะ
ครับ
ค่ะมีใบตอง
อ่ะวันนี้นะครับเดี๋ยวจะไม่ทันเวลา
ค่ะ
พี่วันกับพี่เพนจะโชว์การทำ
นี่
เม็ดขนุน ท่านผู้ชมรอดูนะครับว่า
มีเครื่องอะไรบ้าง
ก็ส่วนประกอบก็มีนี่ค่ะ
ส่วนประกอบ
มีถั่วค่ะถ่วเหลืองค่ะถั่วเลาะเนี่ยค่ะ
ถั่วอะไรฮะ
ถั่วเหลือง
ตัวกวน
ค่ะ
ถั่วเหลืองเอามาทำยังไงคะถึงได้เป็นก้อน
ถั่วนี่ ถั่วนี้ก็จะเอาไปนึ่งก่อนค่ะ
นี่นะฮะท่านผู้ชมครับอ
ค่ะยังกินไม่ได้นะ
ยู่ในจานนี้เอาเหรอยังกินไม่ได้เหรอ
สุกแล้ว
ยังกินไม่ได้
สุกแล้วกินได้
กินได้ค่ะ
กินได้แล้ว
เอาไม่ต้องหยอดก่อนเหรอ
ไม่แจ้งตำรวจจับอะค่ะ
อันนี้เป็นถั่วสุกแล้วใช่ไหม
นั่นแหละ ใช่ค่ะ
แล้วเอามาปั้นให้กลมๆนะฮะ
ใช่ค่ะ อุ้ยทำยังรู้เองไงเนาะ
ก็
ไปหา
รู้ทุกเรื่องอะค่ะ
ค่ะ
พี่เขาเก่งอยู่แล้ว
ครับ อะไรที่เป็นเรื่องชาวบ้านรู้หมดยกเว้นเรื่องตัวเองฮะอันนี้นะท่านผู้ชมครับเป็นถั่วเหลืองนะครับ
รู้หมด ค่ะ ค่ะ
เราไม่ได้มาปั้นให้ดูเพราะว่าขั้นตอนมันยาวอ้าวอันที่หนึ่ง
ค่ะ ต้องไปกวนก่อนนะคะนี่ฝ่าจะได้มาเนี่ยกวนเกือบ2 ชั่วโมง
เหรอ แล้วจะโดนกระทืบแม่ส่วนครับ
กวน
กวนนี่
ไม่ใช่กวนปากซอยค่ะพี่อันนั้นจิ๊กโก๋จะกระทืบเอา
อ๋อ ฮะ
ค่ะ
อ้าวต่อ
แล้วก็ พอมาเป็นเม็ดอย่างนี้เราก็จะมาจุ่มชุบไข่นะคะ
ครับ
แล้วก็ลงหยอดค่ะเดี๋ยวเรา
เหรอ
อันนี้ชุบไข่
ทำให้ดูกันเลย
ใช้ไข่ไก่หรือไข่เป็ด
ไข่เป็ดค่ะ
ใช้ไข่เป็ดนะฮะทำไมต้องใช้ไข่เป็ดครับ
ค่ะ ก็ไข่เป็ดมันแข็งดีนะคะ มันแล้วมันเนื้อมันแบบ
มันเนื้อเหนียวฮะมันเหนียว
โอ
ค่ะมันเหนีย้วแล้วมันจะไม่ค่อยแตก
อืม
มัน
อืม
เอาเฉพาะไข่แดงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วไข่ขาวไปไว้ไหนพี่
ทำหม้อแกงผสมกับไข่แดง
ไม่ทิ้ง
ไม่ทิ้ง
อ๋อ
ไข่ขาวก็ไปทำหม้อแกงนะคะ
ครับ
หม้อแกงสังขยานะคะ
อ่า
แค่นี้เหรอส่วนประกอบ
ค่ะ
แล้วน้ำนี่เป็นน้ำอะไรคะพี่
ว้าย
น้ำเชื่อมค่ะ
น้ำเชื่อมฮะ
เป็นน้ำเชื่อมนะคะ
ค่ะอันนี้เราเพิ่งหยอดเสร็จเมื่อกี้นะคะ เดี๋ยวจะหยอดให้ใหม่ค่ะ
อืม
หยอดเสร็จแล้วเราก็ตักขึ้นงี้นะคะ
ครับ
อ๋อ
โอ้ที่ตักขึ้นมานี่ทานได้ยังฮะ
ทานได้เลยครับ
ทานได้แล้วค่ะ
ทานได้แล้วเหรอ
ค่ะ
อืม
สุกหรือยัง
สุกแล้วค่ะ
นะครับ
ยังไม่สุกวันนี้จันทร์อยู่
สุกแล้วค่ะทานได้ค่ะ
ครับอีกหลายวันเราจะถึงสุก
ค่ะ
เออจริงๆแล้วไม่ต้องไปกวนที่ไหนละค่ะเดี๋ยว
ครับ
ค่ะ
จะโดนพี่วันนี่แหละ
ครับโดนตะหลิวพี่วัน
อันนี้เราจะหยอดให้ดูเลยนะคะ
ค่ะ อ่า
ลองสาธิตให้ดู
สาธิตหยอดเลยนะคะ
ส่วนประกอบน้อยมากนะแต่ขั้นตอนที่ยากน่าจะเป็นการทำไอ้นี่ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ต้องเอาไปปั่นให้มันแบบให้มันเนียน
ครับ
แล้วเสร็จแล้วไปกวนด้วยน้ำตาลกะทิ
โอ้
ค่ะกวนอีก2 ชั่วโมงค่ะฝ่าจะได้นะคะ
โห นี่ขั้นตอนยากก็คือการทำไอ้เม็ดขนุนนี่แหละ
โอ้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 งมไข่
ครับ
นี่ค่ะ แล้วเราก็จะหยอดลงไปนะคะ
หยอดลงไปน้ำกับน้ำเชื่อมร้อนๆ
หยอดลงไป
ใช่ค่ะน้ำเชื่อมร้อนๆนะคะ
อ๋อ เออก็ลอยเลยเนาะ
ครับ
ลอยเลยค่ะ ไม่จมค่ะ
ค่ะ
อ๋อแค่นี้เอง
ค่ะ แค่นี้เอง
แล้วก็รอสุก
ค่ะรอสุกเลยค่ะ
นะฮะ อังคารพฤหัสนี่ยานะครับรอสุกอย่างเดียวแต่ว่าพี่วันบอกนิดนึงไอ้การทำเม็ดขนุนเนี่ยทำยังไงก่อนนะเอาไปปั่น ละเอียดเนียน
มันจะมีเขาเรียกตะแกรงยีถั่วไอ้ตะแกรงนี่มันก็เป็นตะแกรงคล้ายๆเหมือนตะแกรงร่อนทรายแต่เราสั่งเอาแบบสแตนเลสนะ
ครับ ครับ
เอาเส้นสแตนเลสแล้วเราก็เอาถั่วเหลืองที่เรานึ่งสุกแล้วเนี่ย ไปยีให้มันเนียน
ไปยี
แล้วก็เราก็เอาไปใส่กระทะใส่น้ำตาล
ครับ อ๋อ
พอหรือยังคะ
แล้วก็ใส่กะทิ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เปิดเครื่องกวน
หาเม็ด
เออเออ
เครื่องมันก็จะกวน
อ๋อเพราะฉะนั้นอันนี้มันจะมีรสหวานอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
อืม
ต้องมีกะทิด้วยนะฮะ
ค่ะอ่ะถามถึงธุรกิจหน่อยนะคะพี่วันพี่เพนนี่อยู่ในวงการนี้มากี่ปีแล้วคะขนมไทยเนี่ย
กี่ปีคะ
จำไม่ได้ละ
จำได้ไหม
นานมากเอาเป็นว่าอย่างนี้
นานมากค่ะ
ปี 2527
ไม่ได้ถามว่าความรักคบกันมานานแค่ไหนถามเรื่องขนม
คิดนาน
ครับ2527นะทำ
ขายขนมไทยรวยไหมพี่เพน
ครับ
ก็
พอได้ครับ
พอได้ค่ะ
พอได้ใช่ไหมคะ
ค่ะพอ
พอรวยหรือว่าพอ
ค่ะพอจะรวย
จะรวย
ค่ะ
นี่ขอโทษ
เออ
เนี่ยจะรวยจะ
ขอละลาบละล้วงหน่อยอย่าว่าพอได้เลยดู
ไม่เอา จะรวยก็จะตอนเนี่ยออกรายการเนี่ยค่ะจะไปรวยเละเทะเลยค่ะ
เหรอ แหม ดูที่จีวรหลวงพ่อก็ไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย
ค่ะ
ค่ะต้นทุนมันแพงไปกับอะไรบ้างเป็นยังไงบ้างคะเล่า
ครับ
ต้นทุนนะคะ
ให้ฟังหน่อย
น่าจะเป็นพวกกะทิอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไข่เนี่ยค่ะ
อืม ค่ะเป็นความเสี่ยงสำคัญเลย
แล้วก็
แล้วใช้
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
แรงงานเยอะไหมฮะ
ก็พอประมาณนะไม่เท่า
นิดหน่อยฮะ
ครับ
ไหร่ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขาใช้เครื่องมืออะไรเข้ามาช่วยเยอะนะคะพวกเครื่อง
ใช่ ต้น
ครับ
ปั่นเครื่องอะไรพวกนี้
อันนี้ก็ใช้เครื่องกวนค่ะ
ค่ะ
อุ้ยสมัยก่อนเมื่อประมาณเกือบ25 ปีที่แล้วนี่
ใช้มือ
ใช้มือกวนกระทะอย่างนี้ค่ะใช้กวนไฟยาแห้งนาน้มากเลยค่ะ
โอ อันนั้น 25 ปี
ค่ะ 25
ค่ะ
ครับ
ปีที่แล้วนะคะ
แต่ว่า
ตอนบุกเบิกตัวใหม่ๆนะคะ
แต่ตอนนี้โอ้โห เป็นเสียไปแล้วนี่เสียวันนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ท่านผู้ชมก็นะฮะใครทำไม่เป็นแต่ว่าอยากจะลองค้าขายดูนะครับคือตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บไปเอาขนมแล้วไปขายที่ตลาด
ค่ะ
มีกำไรทันที
ค่ะหรือเปิดสอนไหมพี่
ค่ะ สอนค่ะ
สอนไหมแต่ต้องตื่น6
สอนค่ะ
โมงเย็นแบบพี่ใช่ไหม
ใช่เพราะเราทำกลางคืน
ถ้าสอนนี่คิดละค่าเรียนไหมพี่วันคิดค่า
คิดเป็นไง
ฮะ
เรียนไหม
เออเอาไงดีอะคิดไม่คิดดีค่ะ
คิดครับ คิดครับคิดเป็น
คิดเป็นบาง
อย่าง
คิดเป็นบางอย่าง
ฮะอย่างเช่นว่าถ้าคุณจะทำขนมชั้นคุณก็มาเรียนทำขนมชั้น เหมือน
เป็นอย่างๆไป
ฮะเหมือนที่ เขาเปิด
อย่างละกี่บาทอะบอกได้ไหมค่าเรียน
บอกไม่ได้ฮะมันต้องเป็นคอร์ส
อ๋อจัดเป็นคอร์สเลย
มาคุยกันเองนะคะ
นะครับ
มา
แต่ไม่
ค่ะ
คุยกัน
แพงเนาะบอกว่าแฟนรายการ
ค่ะ
ไม่แพงฮะ
คัมภีร์วิถีรวยเอาแบบพิเศษให้เลยอย่าได้
ค่ะ
ครับ
มีอาชีพทำนะคะอ่ะ
กินแบบนี้ก็อร่อยนะแบบยังไม่ต้อง
ค่ะ
ยัง
คลุกไข่ก็อร่อย
เดี๋ยวคุณจะกินข้าวไม่ได้เช้านี้
แบบยังไม่สุกนะคะก็อร่อยนะคะ
ใช่ยังไม่สุกวันนี้เพิ่งจะจันทร์
ใช่ค่ะวันนี้เพิ่งวันจันทร์ค่ะ
พอแล้ว แหม เอาเดี๋ยวพักกันแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวมาทานขนมกันต่อนะคะช่วงหน้าค่ะ
ครับ
ค่ะ
ทัวร์คัมภีร์มีอาชีพบุรีรัมย์เที่ยวบุรีรัมย์ทำสังฆทาน สนุกสนานกับเพลาเพลิน ลุยถนนคนเดิน ตลาดไนท์บาซ่า พาไปสัมผัสสนามแข่งฟุตบอลไอโมบายและสนามแข่งรถที่ทันสมัยระดับโลกก่อนเปิดสนาม สัมภาษณ์ประสบการณ์ตรงกับเนวินชิดชอบ ประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดผู้ที่ทำให้บุรีรัมย์เป็นเมืองที่น่าสนใจลงทุน ปิดท้าย เที่ยวชมปราสาทเมืองต่ำขึ้นเขาพนมรุ้ง 26-28 กันยายนนี้ รีบจองด่วน รับจำนวนจำกัด โทร 0917499100
อยากเป็นเศรษฐี ต้องมีคัมภีร์วิถีรวย
เอารวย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 